มวนซืนโฮแซ่อีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ย ถือไปก่อนถือไปก่อนมามามาผมถือไปนะ โอ้ยถือมาป๊าดเป็นอย่างบุญอย่างคุณ
เห็นบ่เห็ดโอ้ย
เนาะ สร้างว่าเนาะ
อิ่มเลย สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเขาปลาคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้วันที่16 สิงหามื้อนี้มื้อวันหมานวันรวยของสุขูสุคนเนาะค่ะเนาะ ให้โชคให้หมานเด้อค่ะมื้อนี้ก็มาสายๆค่ะ มาเลาะแถวบ้านค่ะ มาเลาะแถวไฮ่เจ้าของเบิ่งไป บ่ได้มาโดนล่ะปีปีต่อปี ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้อง
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านสุขุสุขคนครับผม วันหวยออกครับ หลายๆท่านกับบ่เฮ็ดอีหยังครับนั่งเฝ้ากับปากกากับกระดาษ <laughs> อ่ะขอให้โชคให้หมานกันสุขุสุขคนครับ รวมถึงของพวกเราด้วย ไปตามไปลุ้นกันเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องย่างเขามากกะจ้าเอเลยครับ นี่ครับเป็นอีกเห็ดชนิดหนึ่งที่ถือว่าเป็นเห็ดคู่บุญคู่บารมีของเราอีกชนิดหนึ่ง ที่มาตั้งแต่ต้นเห็ดไข่ขาวครับ
ขาวค่ะพี่น้อง
นี่ หลายๆปีที่ผ่านมา ในขณะที่เห็ดวาย เราก็ได้นี่แหละครับ เห็ดไข่ขาวใหญ่
ความจริงก็ออก อันนี้ละแหละคือแต่เฮาบ่ได้มาเฮามาเทื่อนึง
แมนปีนี้เฮาเดินทางไกลเป็นหลัก
มันบ่ทันเขา
ซะส่วนมาก ไปหาดอกแรกแหกหมานมาแล้วครับพี่น้อง
ตามมาเรื่อยๆเด้อ
มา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  แม่นบ่นั่นดอกหนึ่งนั่น
แม่น
แม่นบ่
แม่น
นั่นไหม
แม่น
ขาวๆเห็นไหม
แม่น
มาเอาเขียวกันมาเอาเขียวกันมาเอาเขียวกัน <laughs> พอเฮ็ดก็ยิ้มออกแล้วครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ยังถ่าสาวเจ้ยอยู่
แม่น
บ่เคยลืม
ไข่เขียวครับ ตึงๆครับ ไป ต่อเนื่องเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมถือเอาเสียมผมก่อน ไปมันนี่ดึงได้แล้ว นับเลยครับพี่น้อง นี่เหรอ สองดอกวะ
แม่น
เห็นว่า
โอ้ย ขาสาวเจ้ย นี่ครับ
นี่ครับ ไข่ขาวด้วยนี่พี่น้อง เอาเลยครับ ในมุมแล้ว
หอมหอม
เอาเรื่องหอมนี่ที่สุดครับ เห็ดไข่ขาวนี่เพิ่นบ่ปล่อย กลิ่นออกง่ายๆเด้ เพิ่นสิเก็บกลิ่นไว้ในตัวของเพิ่น
ไปใหม่ในจักหน่อย
เอิ้นแล้วพี่น้อง เอิ้นแล้วครับ ใส่
นี่
โอ้ ดอกตูม
ดอกตูมดอกตูม
ไข่ขาวดอกตูมครับพี่น้อง นี่
ฝนทิ้งช่วงอุ้ยนี่ดิ
โอ้ยบ่เอาดอกนี่ปล่อยไปซะ
สีดมพิสูจน์ว่า
ก็แม่นแล้วเนาะ
เฮ็ดลังแหล่
นะ <laughs> กวักมือไปไวขึ้น
ขี้ดิน
ตัดออกอีกกันนะตัดออกรถ
โอ้ย
นะ
ปวก
สร้างว่า
แต่ว่าไปลวกน้ำร้อนนี่หายเบิดเลยนี่ คูออกเบิดเลยเดี๋ยวนี้
อ่ะโอเค ไข่เขียว กะดอกใหญ่จังซี่เหรอครับพี่น้องที่เคยได้ทุกปีบ่ว่าแต่เขียวบ่ว่าแต่ขาว
นี่ยังออกบ่ทันดี
แม่น
สิออกดีสิ้นปีพฤศจิกา
ช่วงหนาวๆครับช่วงลอยกระทงนี่
ฮ้อนคักแท้
เอาเด้นี่
อ้าวฝนบ่ตกฝนทิ้งช่วง ฝนโหลดตัวเมื่อวานว่า100%บ่เห็นมีพ่อมิด
ก็เป็นการคาดการณ์แค่นี้ว่าฝนสิตกซื่อ
ตัวได้ตัวดีก้มอุตุก้มอุตัว
ๆมา
แต่แม่นข่อยหมานสาธุเด้อ
อีหยัง
เหยียบขี้เต็มตีน
เหยียบขี้เต็มตีโอ้ยซ้ำนี่ก็จังสิก็มาบอก
มามา กินกระปากกระปากเพิ่นสิกินข้าวบ่แซ่บมาก
พ่อแม่เอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
นี่นะ
สดๆเลยดินี่
มา
เนาะ
แต่ย่างน้ำข่อยก็จมน้ำบาดเหม็นอีหยังเหม็นอีหยัง อ้อบ่บอกหรอก
เนาะ สร้างว่าเนาะ
อิ่มเลย
โอ้ยขากเธอขากก็อิ่มพุ่นแล้ว อิ่มจนออกทางเก่าพุ่นแล้ว
โอ้ย
ฟังคำประกาศด้วยนะครับท่านใดที่จะเข้าห้องน้ำในป่ากรุณาขุดหลุมฝังด้วยนะครับ กรุณาเห็นใจคนที่มา ทีหลังด้วย เพราะมันลำบากเหลือเกิน ทั้งกินทั้งได้เช็ดนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ โปรดแชร์ เสียงนี้ ไปให้ทั่วถึงทั่วป่าทุกพื้นที่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ท่านก็หลอกกับเต้
นะ ปาด
มาหยาดเอาน้ำมันบางหนึ่ง
ขาใหญ่ๆจังสินี่ดอกใหญ่เด้นี่
แม่น
ก็ดีดูที่เขาจงให้
ดีดู
มันดีดู <laughs> โอ้ยเนาะ
ปลาอยู่นี่ ปลาอยู่นี่ ที่ไข่ขาว
ก็เริ่มระแวงแน่อยู่ดอก เอา เก็บ
แต่มันหอนนำเนาะ
แม่นมันฮ้อน มาจังเคลียร์หามาเอาก่อนเฮ้ย มาบ่ทันครับก็บ่เป็นหยังก็ดีแล้วล่ะที่ว่าเพิ่นดอกเพิ่นผุเพิ่นพังไปก็ตะปอออกเบิดแล้ว
ป้าเห็ดไข่ขาวใหญ่มาทีนี่
นี่เฮาก็เอาแต่ขาครับ ขานี่ก็หอมบ่แพ้ดอกเด้นี่
สุดยอด
ม่วนซื่นโฮแซ่อีกแล้วเห็ดปวกคักๆแล้วครับนี่ลักษณะนี่ ไปนำไปเลย น้ำหอดกินหมดละ นี่ใส่ นี่อย่างต้นไม้เพิ่นสิหัก อุ้ย
โอ้ยเราจะนาคอยอยู่หันเดียว มาพี่น้องมุนต้นสั่ง
ปาดตัว
สับเสียมบ่ลง
จ้ะ
ฝึกใช้ค้อนใหม่
อุ้ยงามครับพี่น้อง
สองดอกพอปนเลย
หวาย
โอ้ย
โอ้ย ถือไปก่อนถือไปก่อนมาผมถือไปนะ โอ้ยถือมาปาดเป็นอย่างบุญอย่างคุณ
เห็นบ่เห็ดโอ้ย
มาเถอะ เอา
อุ้ยหน้าข่อยมีแต่เหงื่อ
ว้ายนี่แหละธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
เอาหลังดอกออกมาที่ล่ะ จังสั่นแล้วแม่เนาะ
ปากงามบ่มื้อนี้ปากเป็นตาจุ่ม
งาม
เป็นตาจุ่มผิด
ผมจะยันเนาะ
เดี๋ยวปุ่นใหญ่
นี่ ปริมาณมาต้องเต็มตาครับขอเพียงแค่คุณภาพ ครับจอกับพ่อ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เพิ่นว่าเอาไปตำได้พะนะ
แม่นบักพริกมวน
ผมก็บ่เคยเด้
บ่ได้มี
ซิมมึงซิมสดมึงก่อน
เห็นชาลีนี่มันฝาดชาลีนี่เขาตำสมอยู่
โอ้หามันฝาดมันฝาดนั่นบ่
แมน
หามันฝาดนี่ผมก็สิสงสัยว่าตำคล้ายๆแบบตำกล้วยตำบักจันจังซี่นะฝาดคือหำบักมีบ่
ตำกล้วย ฝาดคือหำเจ้า
นี่บ่ฝาดเน้นหวาน มันเป็นจังได
แซ่บ มันมีกลิ่นหอมคือ ผักอีหยังสนีหนึ่งเดี๋ยวเขาจะให้เจ้ายำกัดเบิ่ง
เอาอีกแล้ว
เจ้าต้องลองค่ะบ่ลองบ่ฮู้เจ้าสิว่าข่อยตัว
บ่ได้ว่าตัวเทื่อ
เออ มันมีรสหอมคือผักอีหยังสักอย่าง ผัก
มันเป็นกลิ่นหอมคือหยังวะเอาอีกละ
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเด้อผู้ใดอย่ามาเอา
มันเป็นกลิ่นหอมๆล่ะพี่น้อง
แม่นคือผักอีหยังสักอย่างหนึ่งอ่ะ
นี่เต็มเลย
เต็มเต็มเต็ม
เต็มเลย
หูแล้วบัด
ต้นนี้นะเอาไป หันขายดอกวะ
500
อุ้ยได้อีดีดิ
แม่น
ที่ว่าเพิ่นขายแม่นมัดขายแม่น
จานละ40บ่ได้สุกนี่แหละค่ะพี่น้องมาหาพ่อหอมปากหอมคอหายคิดถึงคิดฮอดเนาะค่ะเนาะก็เขาก็ยังบ่ทันออกดีดอกค่ะปลานี่ปลาให้เจ้าของนี่ แต่ก็ถือว่าพ่อได้ปนอยู่ปนใหญ่อยู่เพราะว่า
กะมึงระยะไกลเอาครับ ช่วงนี้เขาใกล้บ่ได้ปานใดมันแปดไปเบิด
สิไปทำความสะอาดร่างกายก่อนบ่ไหวอีหลีสุดยอด มัน ขอโทษขออภัยเด้อมันเตะโดยที่บ่เห็นเขาเจอเตะชาเลยหมินลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เป็นกลุ่มคนส่วนหน่อยครับ ที่เหยียบ
ช่วยนะเขาว่าช่วยช่วยแต่สิถือเลขได้
ก็แล้วแต่
ก็บ่ได้ซื้อเลขเจ้าซื้ออยู่จักใบ
ผมพอท่านได้ซื้อใบเดียวเอง
นะ
เอ้ยซื้อสองใบไหมล่ะ
บ่แน่อาจสิเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้
เอาฝากไว้น้ำเด้อครับ เด้อขุดแล้วกบน้ำครับ สวัสดีครับ
เฮาก็ไปย่างไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะใครจะไปรู้ใครจะไปแนมเห็นล่ะเราก็แนมหาแต่เห็ดเราไม่บางทีมันเหลื่อมตา
แม่นครับกับบางที่ก็กินมันออกมากับบ่ฮู้ดอกว่าแต่ว่าโตมันอยู่ไส
ไปเพิ่นสิว่าบ่ดี
ไปครับไปลาไปก่อนครับพรไม่คลิปหน้าสวัสดีครับ